สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัว Mini Projector นะครับในสเปคเขียนว่า สี่ เค นะครับ เป็นระบบ ดี แอล พี นะครับ ตัวนี้ ดี แอล พี นะครับ รุ่นนี้ตรงนี้เป็นเมาส์นะครับ เป็นเมาส์สามารถสัมผัสได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ไม่มีพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาแค่จอเล็กๆก็พอนะครับให้ดูจอเล็กๆนะครับ ก็ผมจะมาเชื่อมต่อกับตัว MacBook นะครับ ตัวนี้ MacBook ของผมที่ใช้งานนะครับ เพราะว่า ตัวนี้มันเล็กกระทัดรัดดีนะครับ รุ่นนี้นะอ่าเดี๋ยวนะครับ ตัว Mini Projector ตัวนี้นะครับ เล็กมาก แล้วก็ ตรงตรงด้านนี้มีมีเมาส์ให้ให้เลื่อนด้วยนะครับมีเมาส์ให้เราเลือกนะครับ ตัวนี้ว่าเราจะเลือกอดู YouTube อ่าตอนนี้ผมต่อ Wi-Fi ไว้แล้วนะครับ ก็สามารถ เชื่อมต่อ YouTube ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเลื่อนได้เลยนะครับ หรือว่าเราจะมา search ก็ได้นะครับ search หานะครับ อ่าไหนๆก็ search มาแล้วก็เนี่ยครับ ก็สามารถดู YouTube เชื่อมต่อดู YouTube ได้เลยนะครับ ตัวนี้ ได้จอใหญ่อยู่นะครับ จออ่าเราสามารถ อ่าดูจอใหญ่ได้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ นิ้วนะ พอดีเหมาะนะครับ นี่ครับ ก็อันนี้คือเป็น standard ของตัวระบบของโปรเจคเตอร์นะครับ แต่สิ่งที่ เราทุกวันนี้มันสามารถเชื่อมต่อได้ก็คือสามารถเชื่อมต่อผ่าน คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับผมจะมาเชื่อมต่อ ให้ดูนะครับนี่ ก็เดี๋ยว login เข้าเครื่องก่อนนะ ตัวนี้ขั้นตอนการเชื่อมต่อนะครับ ตัวโปรเจคเตอร์ ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ไว้ก่อนนะครับ ในในวงวง Wi-Fi เดียวกันนะครับ วงแลนเดียวกันนะครับนะครับคือตัววง Wi-Fi นะครับ แล้วก็ตัว Mac ก็ต้องเชื่อมต่ออ่า Wi-Fi เหมือนกันนะครับ แล้วก็มาที่ตัว ไปที่ตั้งค่าของตัว MacBook เลยนะครับ แล้วก็มาที่จอภาพ จอภาพนี่คือ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ตัวเป็น Display นะครับ พอเข้ามาตรงนี้แล้ว ในมุมตรงนี้นะครับ เนี่ยที่ผมชี้เนี่ยก็ จะสามารถมองเห็นได้ว่า อ่าไม่ จะสามารถมองเห็นว่าตรงนี้มันจะเหมือนเพิ่มจอนะครับ ก็กดมาปุ๊บก็จะเห็นชื่อของ อ่าเครื่องนี้เลยนะแล้วก็ทำการเชื่อมต่อเลยครับ รอสักพักหนึ่งครับ อ่าบางแล้วแต่รุ่นนะครับ บางรุ่นก็จะเชื่อมต่อเร็ว บางรุ่นก็เชื่อมต่อช้าอ่ากระพริบแล้วครับกระพริบปุ๊บอ่าโอเคครับแค่นี้เองครับ ก็ทีนี้ก็เราไม่ต้องต่อใช้สายนะครับ ก็ยกไปไหนมาไหนได้ ตามปกติเลยนะครับ ก็ แล้วก็ เราสามารถดู ดูหนังฟังเพลงผ่านตัว อ่า ผ่านผ่านผ่านโดยไม่ต้องใช้สายนะครับมาดูดูหนังฟังเพลงผ่านผ่านตัวคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ เราจะดูตัวไหนก็ เลือกดูได้เลยนะครับ ก็ทุกอย่างที่เกิดที่จอก็จะมันจะออกไปไปทางตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้ได้เลยนะครับ นะลองดูนะครับ ก็ หน่วงการ delay มันก็มีนิดนึงนะครับ แต่ไม่ถึงกับ ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะครับ เดี๋ยวผมลอง เดี๋ยวผมเข้า YouTube ปุ๊บ อันนี้จะช้าจะเร็วมันอยู่ที่ตัวเครื่องเราด้วยนะครับ อ่า โอเคมาแล้ว ก็ ก็ระดับหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถ อันนี้คือถ้าจะเร็วหรือช้ามันอยู่ที่เน็ตเราด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ตของของเรานะครับว่าเชื่อมต่อ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้สายโดยตรงนะครับ มันอาจจะนะครับ มันจะ delay นิดนึงนะครับ แต่ถ้า เน็ตเราแรงนะครับ หรือว่าเน็ต เน็ตที่ว่ากิกสูงๆนะครับ เมกสูงๆนะตัว อันนี้ก็จะเร็วตาม แล้วก็อยู่สัญญาณภาพแล้วก็จะ แรงตามนะครับ ตัวนี้มันจะ ความละเอียดที่ที่รับมานะครับ ก็คือมันอยู่ที่เครื่องนะครับ เครื่องนี้ ส่งได้แค่ตัว Full เอช ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยวผมจะไปดูที่ตัว ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัว MacBook Pro MacBook นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ปี เดี๋ยวผมให้ดู ปี สองพันสิบห้า อ๋อ นี่ เข้าตรงนี้นะครับ อ๋อ ตัวตีนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็น MacBook นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ ตัวนี้ อ่า ตรงกราฟิกที่มันส่งออกนะครับ ตัวนี้ส่งออกได้แค่ Full เอช ดี นะครับ จะมันเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะ ตรงนี้ มันออกได้แค่ Full เอช ดี นะครับ เครื่อง แต่เครื่องนะ support ตัว สี่ เค อยู่นะครับ มันก็เท่ากับตัวสัญญาณภาพออกส่งออกเท่าไหร่ ตัวนี้ก็สามารถรับได้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลดไฟลงนิดหนึ่งนะครับ อ่า ก็จอก็จะเข้มขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ อ่า ดูลักษณะจอนะครับ มันจะ อันนี้จอ MacBook กับจอโปรเจคเตอร์แสงที่ออกมาพอๆกันนะครับ แต่ว่าโดยที่จอผมตั้งตัวตั้งไว้ที่ ตัวนี้กระดาษ เอ สี่ นะครับ ตัวนี้ก็อ่าพอๆกับกระดาษ เอ สี่ นะครับ ตัว MacBook สิบสอง นิ้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลอง เล่น อ่ะ เปิดมาเจอ อันไหนก็ลองเล่นดูเลยนะครับ
Grammarly helps you work more efficiently,
อ่านะครับ ทั้งภาพ
which makes accomplishing your work goals easier.
ทั้งภาพและเสียง นะครับ ก็จะออกที่ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้เลยนะครับเดี๋ยว
Get full sentence rewrite suggestions so you can say what you mean
ปรับโฟกัสนิดนึง เพราะว่าความละเอียด
faster.
Full เอช ดี มันจะเล็กมาก
Use Grammarly to select multiple corrections at once.
ความละเอียด คือความละเอียด ความถี่นะครับ ความถี่ของตัวจอนะครับ ความคมชัดนะครับ เดี๋ยวผมขยายจอใหญ่นะครับ นะครับ นะ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็จะ นิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยก็เธอ พอๆก็ถือว่าพอดูได้นะครับ มันจะ delay กับตัวตัวจริงกับตัวโปรเจคเตอร์มันจะนิดหน่อยนะ ก็พอดูได้อยู่ แต่กลางคืนนี่ก็ผมลองดูนะครับ ลองปิดไฟหมดแล้วมันก็ดู ดูได้นะครับ ดูชัดดีนะครับอ่า ก็อ่าประมาณนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้นะครับว่าในการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อไอตัว MacBook นะครับ กับตัว ตัวโปรเจคเตอร์มินินะครับ mini ดี แอล พี สี่ เค นะครับ ตัวนี้แต่ว่าเสียดายเครื่องที่เป็น สี่ เค ของผมเนี่ย คือตอนนี้คือมันเสียอยู่ ก็เลยเอาตัว Full เอช ดี ตัวนี้มา test ให้ดูนะครับ ก็สามารถใช้ใช้งานได้ตามปกติก็ถือไม่ ถ้า ถือว่าถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ถ้าเราจะให้ อ่า ให้มันเร็วนะครับ เหมือนเหมือนภาพเนี้ย อ่ามันจะมี เอช ดี เอ็ม ไอ อยู่นะครับ ตัวนี้จะจะเป็น อ่า เอช ดี เอ็ม ไอ แบบตัวมินินะครับ สามารถ in in ได้นะครับ in ได้เลยครับ หรือว่าถ้าเราจะให้มัน หรือเราจะดู YouTube นะโอเคเลยตัวนี้คือเหมาะเหมาะในการในการดูดูหนังฟังเพลงในห้องนะครับ แต่ว่าเหมาะไม่เหมาะกับที่กลางแจ้งเพราะว่าตัวตัวมันก็เล็กนะครับเท่าฝ่ามือเลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ครับคลิปนี้ก็สั้นๆครับจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรติดตามกันไว้นะครับ ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ